เฮ้ย ลาบูบูลูกใส่ชุดอะไรเนี่ย
Lisa
Lisa Blackpink อะลูก เดี๋ยวพาขอดูหน่อยซิมีส่วนประกอบอะไรบ้างเนี่ยโอ้
ใช่ ก็
มีเหล็กข้ออ้อย มันทำจากอะไรอะมันทำจากยางนี่เอง มันเป็นซิลิโคนดิลูกลองบิดให้ป้าดูดิที่มันงอได้ไหมเออ มันบิดได้ เราสามารถบิดให้มันยังไงก็ได้ เราอยากได้แบบทรงไหน มันมีฟันด้วยนะ ฟันเป็นทำจากอลูมิเนียม
ดาว
เหมือนที่พี่ลิซ่าใส่ไง
ทำจากดาว
เออใช่ไหม
ดาวร้อยเปอร์เซ็นต์
เออดาวเหมือนของพี่ Lisa เลย แล้วก็ตรงท้องนี่ก็เหมือนกัน ดาว Rockstar นะครับดูดิ อันนี้ทำจากหนังนะ
หนัง
เออ หนัง PU หนัง
หนัง
PU แล้วไขว้กันมาแบบนี้เป็นยางยืดนะ ตรงคอนี่เราต้องมัดเองนะ
เออ
ไขว้ด้านหลังเดี๋ยวเขาดูเออ
ยืดหยุ่น
เผื่อใครอยากเห็นเหล็กข้ออ้อยนะ
<laughs> ลาบู
มันเป็นเหล็กแบบนี้ เราสามารถบิดออกไปซ้ายหรือขวาก็ได้ แล้วบูบูเดินมางี้เลยเหรอ ดูเหล็กข้ออ้อยนี้นะ มันเป็นยางนะทุกคน มันนุ่มนิ่มเลยเห็นไหม แล้วตรงด้านล่างเนี่ยมันจะมีโลหะ ซึ่งเป็นอลูมิเนียมนะ
มันเหมือนเป็นประตูมิติยังไงก็ไม่รู้เวลานิ้วปาไปอยู่ด้วย
หนักเออ เราสามารถดัดได้ ดูรูปลักษณ์มันนะ
มันงอได้ด้วยนะทุกคน
เออเหมือนเหล็กข้ออ้อยที่พี่ Lisa ใส่ที่ข้อแขนไง ก็จะได้สามชิ้น ก็คือจะมีเหล็กข้ออ้อยนี้นะ แต่มันเป็นซิลิโคนนะครับ สีเงิน แล้วก็จะมีชุดนี้นะครับ ชุดนี้เป็นหนัง PU แล้วก็ฟันตัวนี้ เออ ลาบูบู Blackpink Lisa สวยเลยอะพี่ Lisa อยู่วง Blackpink อะ
ลาบูบูเหมือนกระต่ายมากเลยว่าไหมใส่ไว้ที่หูเลย
คลิปนี้ขอลาไปก่อน
บ๊ายบายจุ๊บจุ๊
จู๊บ
บ